สวัสดีค่ะ นกแก้ว ชาแนล จะพามาเลาะดูราคาน้อยหน่าเพชรปากช่องนะคะ ทุกคน ดูนี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคนนี่นี่ทั้งนี้เลยทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งแถบเลย นี่ค่ะ คือราคาน้อยหน่าวันนี้นะคะ สวยมากเลยเบอร์นี้เท่าไหร่คะ
หน้าร้านเลยครับ
โอเคค่ะ นี่ค่ะโอ้โหสวยมากเลย อันนี้เบอร์ใหญ่ค่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบอร์ใหญ่ นี่ค่ะ เบอร์ใหญ่นะคะ อันนี้น้อยหน่านะคะ น้อยหน่าธรรมดาค่ะยี่สิบแปดบาทค่ะจิ๋ว ยี่สิบแปดบาทจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้น้อยหน่าเพชรปากช่องนะคะ ทุกคน อันนี้เบอร์จิ๋วของเพชรปากช่องนะคะยี่สิบห้าบาทค่ะ เบอร์จิ๋ว นี่ค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ อันเนี้ย นี่ค่ะสุกแล้ว นี่สุกแล้ว อันนี้คือสุกแล้วเหรอคะ
อันนี้อันนี้จะหักจ้ะ
อ๋อหากินพรุ่งนี้
ใช่จ้ะ อันนี้จะสุกกินได้เลย
อันนี้คือน้อยหนาอะไรคะ
เนื้อหน้าบ้านจ้ะ
อันนี้น้อยหนาบ้าน อันนี้คือน้อยหนาบ้านนะคะ ทุกคน ใครจะซื้อใครจะขาย ใครจะมาเอาไปขายมาได้ละคะ ตลาดไท สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้สุกจ้าก้อยก้อยก้อยนี่คือเบอร์เบอร์เล็กหรือเบอร์กลาง
เบอร์เล็กค่ะ
เบอร์เล็กนะคะ อันนี้โลเท่าไหร่จ๊ะยี่ห้า
อันนี้โลละยี่สิบห้าค่ะ
ยี่ห้า นี่ยี่ห้าบาทจ้ะ อันนี้เบอร์เล็กนี่เหรอคะ
เบอร์เล็กสามห้าจ้ะ
เบอร์เล็กสามสิบห้า โอ้ ลายใหญ่ แล้วแล้วเพชรปากช่องนี่เหรอคะ
อันนี้ยี่สิบแปดค่ะ
อันนี้ยี่แปดแต่เป็นเบอร์ลายใช่ไหม แล้วถ้าเป็นเบอร์สวยๆเลยอะเท่าไหร่
หนูไม่มีเบอร์สวยเลย
ไม่มีเบอร์สวยเลย
ใช่ไม่แน่ใจว่าเขาขายกันเท่าไหร่
อ๋อขอบคุณมากนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่ค่ะทุกคนสวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ลายเบอร์ลายยี่สิบแปด
ค่ะ
เบอร์ลายยี่สิบแปดนะคะ นี่จ้ะ สวยๆทั้งนั้นเลย น้อยหนาเพชรปากช่อง อันนี้น้อยหนาบ้านนะคะ ทุกคนนี่ นี่ค่ะ นี่น้อยหนาบ้าน ซื้อไปขายซื้อไปกินซื้อไป โอ้ได้หมดเลยค่ะ น้อยหนา อันนี้ก็เบอร์ลายนะคะ ทุกคน นี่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  นี่มีสีม่วงด้วยนะคะทุกคนนี่นี่นี่น้อยหนาบ้าน มีสีม่วงด้วย สีม่วง อันนี้สุกแล้วนะคะพร้อมกิน
เอาเบอร์นี้เลยนะ
นี่ค่ะ อันนี้คือจัมโบ้นะคะ ทุกคน เพชรจัมโบ้นี่ราคาเท่าไหร่จ๊ะ สี่สิบสอง เพชรจัมโบ้นี่คือสี่สิบสองนะคะ ทุกคน สี่สิบสองบาท
เบอร์นี้เบอร์นี้สามเจ็ด
อันนี้เบอร์นี้สามเจ็ดอันนี้คือเบอร์สวยใช่ไหมคะ
จ้ะ เบอร์เบอร์กลางใช่จ้ะ
เบอร์สวยเบอร์กลางนะคะ
กลาง
เบอร์จางสี่สิบเจ็ดอันนี้เท่าไหร่
เบอร์รอง อันนี้สามเจ็ด
อ๋อเบอร์เบอร์รองสามเจ็ด
จ้ะนี่สี่สอง
อันนี้สี่สิบสอง
แล้วก็มีเบอร์นี้สามสาม
อันนี้เบอร์นี้สามสาม
จ้า
อันแล้วเบอร์ก้อยเนี่ยค่ะ
ก็ยี่แปด
เบอร์ก้อยยี่แปด
เนี่ยจ้ะ ใหญ่
ค่ะ สวยนะคะทุกคนใครจะมาซื้อใครจะมาเอาไปขายมาได้นะคะร้านพี่เขาชื่อร้านอะไรคะเนี่ย
ร้านป้าแอดครับ
ร้านป้าแอดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ค่ะร้านป้าแอดนะคะใครจะซื้อใครจะขายใครจะมาเอาไปขายมาได้ค่ะน้อยนา นี่ค่ะเพชรปากช่องนะคะเบอร์สวยก็มีค่ะ สวยมากเลย อุ้ยสวยค่ะทุกคนมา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 ใครจะไปขาย กินก็อร่อยนะคะตัวนี้ปั่นน้ำก็อร่อยค่ะทุกคน อร่อยมากเลยจ้ะ นี่จ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนมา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  นี่ค่ะละลานตาไปหมดเลยนี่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 ลานมากเลย ก็จะเป็นน้อยหนาทั้งหมดเลยนะคะทุกคนนี่ ทั้งแถบนี้เป็นน้อยหนาทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ น้อยหนาทั้งหมด นี่ค่ะทั้งแถบ นี้
มันจะ
อันนี้เป็นเบอร์สุกนะคะ
จ้ะ
แกะเลยแกะเลย
อันนี้จะหวานหอมกว่าน้อยหน่าธรรมดา มันเป็นน้อยหน่าพันธุ์ข้าง มีน้อย
อ๋ออันนี้คือน้อยหนาพันข้าง
ใช่จ้ะ เป็นน้อยหน่าบ้านนี่แหละแต่เป็นพันธุ์ข้าง มันจะเป็นลูกสีม่วง
อ๋อ แล้วแล้วความอร่อยของมันยังไงคะ
มันจะหอมหวานกว่าลูกสีเขียว
มันจะหอมหวาน อ๋อ
ถ้าเอาไปขายแยกถ้าเราคัดขายแยกจะราคาสูงกว่า
ราคาสูงกว่า
ใช่
สูงสูงกว่าสีเขียว
ใช่จ้ะ
อ๋อค่ะ อันนี้คือโลยี่สิบบาท
ใช่จ้ะ อันนี้จะเป็นสุกแบบกินได้เลยตอนนี้
อันนี้ อ๋อสุกกินได้เลยตอนนี้นะคะ
จ้ะ
นี่ค่ะเขาบอกว่าพันข้างใช่ไหมคะ
จ้า
พันนี้จะอร่อยกว่าพันเขียวนะคะถ้าพันเขียวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะอันนี้คือสุกแล้วพร้อมทานนะคะทุกคนโลละยี่สิบบาทค่ะน้องเขาบอกว่าอร่อยกว่าพันสีเขียว นี่ค่ะตัวนี้น่ากินมากนี่นกแก้วก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละค่ะ แล้วเห็นแล้วสีมันสวยด้วยนะคะทุกคนเนี่ยนกแก้วก็จะซื้อไปกินเหมือนกัน
อืมเป็นเป็นสีม่วง
โลละยี่สิบบาทค่ะตัวนี้สุกแล้วด้วยพอดีพร้อมทาน นี่ค่ะนี่ค่ะนี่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 ราคาอยู่นี่เลยค่ะร้านน้องเขาชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านทวีททวีผลไม้จ้ะ
ทวีผลไม้นะคะใครต้องการซื้อใครต้องการเอาไปขายมาได้นะคะที่ร้านน้องเขา
ซอยสิบสี่นะ
ซอยสิบสี่ค่ะก็คือน้อยหนาทั้งหมดทั้งแถบเลยค่ะนี่ทุกคนมามาค่ะ
อืม
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะคิดลองดูว่าคลิปหน้านกแก้วจะพาไปเลาะดูผลไม้อะไรนะคะราคาผลไม้อะไรค่ะกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ